ตรงนี้เนี่ยชอบมากเลยไปเจอเนี่ยมันเป็นท้องลากทราย ตรงนี้เป็นเนื้อที่นุ่มกรุบกรุบอร่อยอร่อยมากเลยครับเพื่อนๆ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบายนี่อยู่กันพร้อมสมาชิก
อ่าสวัสดีค่ะ
นั่งเรียงกัน
สวัสดีครับ
<laughs> วันนี้เราจะจัดปาร์ตี้เล็กๆกันครับ อยู่ในบ้าน เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่เราไปจ่ายตลาดนะ เป็นวันที่เราออกไปข้างนอกเพราะว่าเสบียงหมด พอออกไปก็เลยไปซื้อ เดี๋ยววันนี้จัดปาร์ตี้เล็กๆ ฉลอง เพราะว่าเรา หยุดโควิดนะมีเวลาว่างมาก แล้วก็จัดบ้านจัดอะไรต่างๆ จัดไปจัดมาเจอของเจออะไรเยอะเลยเนี่ยไอ้หม้อใบเนี้ยมันไปหมกอยู่ เห็นหม้อเออยังใหม่ๆอยู่เลยน่ะ ใช้หนสองหนมั่งหรือเปล่า ก็เลยไปจัดเลยครับ ไปเดินดูแล้วก็ไปเจอเนื้อปลากระพง เนื้อปลากระพงเนี่ยน่าจะตัวใหญ่มากชิ้นขนาดนี้เลยฮะ ชิ้นขนาดนี้เดี๋ยวผมจะแล่นะ และนี่หัวหัวของมัน หัวของมัน คือไปเนี่ยไม่เห็นตัวเขาแล้วฮะ ถ้าเห็นตัวจะถ่ายคลิปมาฝากเพื่อนๆ แต่ว่าที่ฟู้ดแลนด์นะนะเนี่ยเนี่ยมันน่าจะตัวใหญ่มาก เห็นตัวใหญ่แล้วหนังมันจะหนา เดี๋ยวเราจะทำปลาจุ่มนะ ปลาจุ่มลวกจิ้มนะฮะ ใส่ทำน้ำซุป น้ำซุปในนี้ก็จะเป็น กลัวพี่โรไม่กินปลาก็จะเอากระดูกหมูเคี่ยวอยู่ในนี้ มี เครื่องต้มยำนั่นแหละนะครับ แล้วก็เนี่ยผักครูตักล้างมาเรียบร้อยเนี่ยครูตักล้างมาเรียบร้อย เตรียมที่จะเดี๋ยวเราก็ลวกไปหั่นไปลวกไปนะครับ เปิดแอร์เย็นๆนะครับ ผัก
เย็นไหม
กาดขาวนี่แล้วที่ผมชอบตัวนี้แต่ที่สำคัญน้ำจิ้ม
เย็นไหม เย็นไหม
เดี๋ยว ผมจะมีสูตรน้ำจิ้มนะ น้ำจิ้ม เรียกว่าน้ำสูตรน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวอ่ะ แต่ว่ามันจะมีสูตรแบบที่ผมเคยทำคลิปนะครูตั๊กบอกกินปลาต้องมีน้ำจิ้มเต้าเจี้ยว แล้วครูตั๊กก็จะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ เดี๋ยวระหว่างเคี่ยวอันนี้ นะ เดี๋ยวเติมน้ำเอากระดูกหมูใส่เคี่ยวให้ได้น้ำซุปหวานๆนะ แล้วมีกุ้งเหลือใช่ไหม ในตู้เย็นก็มีกุ้งมีหมูมีอะไร เดี๋ยวเอามาจุ่มนั่งกินกันไปนะครับ ไป เดี๋ยวไปดูทำน้ำจิ้ม เดี๋ยวผมเตรียมเคี่ยวน้ำซุปก่อนครูตั๊กทำน้ำต้มยำ เอาผมเสียบปลั๊กให้แล้ว
อืมใส่น้ำนะคะ
โอ้ ใส่ไปเลย เดี๋ยวเราจะ น้ำซุปกระดูกหมูใช่ไหมเดี๋ยวกระดูกหมูเดี๋ยวเรา ก่อนเราไปทำน้ำจิ้มเราก็ เคี่ยวนี่ไปก่อน พอไหมสามขวด น้ำของใครไหนคุณโชว์น้ำดิ
น้ำของพี่เต้
น้ำ อ่าเนี่ยฮะ โครงการรีวิวฟรีนะครับ น้ำ น้ำดื่มอะไรยี่ห้ออะไรคุณ
มิสของพี่เต้ค่ะ
อ่าน้ำดื่มยี่ห้อมิส
จะใส่เนี่ยค่ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ที่เราถนอมอาหารไว้นะคะ ยังสดกรอบอยู่เลย
อืม คือเวลาคิดเมนูอะไรก็เอาเมนูที่ว่า
แล้วก็ รากผักชีนะคะ ที่เก็บไว้
ที่เราเก็บรักษาไว้ใช่ไหม เยอะๆเลยคุณ
หอมแดง
เยอะๆเลยปลาจะได้
หอมแดง
ไม่คาว
แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูดก็ยังสดอยู่ นะคะ ยังเขียวอยู่นะ
อืม ใบมะกรูดใช่ไหม
ใช่ เราล้างสะอาดนะ ล้างเป็นสี่ห้ารอบนะคะเนี่ยพอละ
อืม ไม่เป็นไร เราก็เคี่ยวไว้ หอมแล้ว อ่า พี่โดเปิดพัดลมดู เปิดพัดลมดูอากาศหน่อย เดี๋ยวกลิ่น อ่า ไป เปิดพัดลมดูดอากาศ แหม เก่งมาก จะทำให้เป็นน้ำซุป กระดูกหมูใช่ไหม
ใช่
อืม นี่เดี๋ยวระหว่างรอให้เปื่อยๆ
มันจะหวาน
ผมก็จะเอาปลาไปแล่นะฮะให้เป็นบางๆ
พอก่อนไหมมันเยอะไป
ใส่ไปให้หมดเลย
เอาแค่ไหน
นี่ครับ เดี๋ยวเคี่ยวไปให้มันเปื่อย ให้มันหวาน แล้วเราก็ไปทำน้ำจิ้ม แล้วผมก็จะไปแล่ แล่ปลานะฮะ และนี่หัวปลา หัวปลา หัวใหญ่มากนะเพื่อนๆครับ เนื้อเยอะเลยเนี่ย เนี่ยหัว
ดูนะ
อ่ะ ใส่แครอทใช่ไหม
ใช่
อืม
มันหวาน
อ่า ให้มันหวาน ไป งั้นเดี๋ยวเราไปทำน้ำจิ้มกัน
อ่า ปิดฝา
เอ้า รวบผมแต่เมื่อไหร่เนี่ย
มันร้อนมากคุณตั๊กก็จะใส่เกลือนะคะ ลงไปนิดนึงนะคะ ช้อน
อืม
ช้อนชานะคะนิดนึง
แหมน้ำจะได้ใสขึ้นเนาะ เดือดแล้ว มาครับ ผมจะแล่ปลาละ มีดที่คมที่สุดในบ้าน มีดที่คมที่สุดในบ้านนะฮะ เดี๋ยวต่อต่อไปก็คงต้องใช้หามีดหาอะไรมานี่ นี่ เนื้อปลาครูตั๊กเนี่ยมาดูใกล้ๆเห็นไหม หนังมันหนาๆตัวมันต้องใหญ่แน่นอนนะครับ เนื้อปลา เนื้อปลา จะแล่ จะแล่บางๆนะฮะ อืม แล่บางๆ อ๋อ ทำไงดี ตรงนี้เนี่ยชอบมากเลยไปเจอเนี่ยมันเป็นท้องลากทราย ตรงนี้เป็นเนื้อที่นุ่มกรุบกรุบอร่อยอร่อยมากเลยครับเพื่อนๆ อ่ะ ผมจะแบ่งครึ่งก่อนนะ ไม่งั้นชิ้นมันจะใหญ่ไป อ่า ปึ๊บ โอ้ย หนังหนา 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 นี่ครับ นี่ชิ้นนี้ และอันนี้นี่ เดี๋ยวเราแล่เลยครับ แล่ไงดี ต้องด้านนี้เนาะ ต้องด้านนี้
ด้านขวาง
เนาะ ใช่ไหม อืม เอาชิ้นใหญ่ๆครับ ทำทานเอง ครูตั๊ก ใส่ต้องไปรับมีดฮะ
อ่ะครูตั๊กจัดการเอง
อืมบ้านนี้ผู้หญิงรับมีดฮะ
นะ
นี่ฮะนี่นี่ให้ดูก่อนนี่เดี๋ยวจะเป็นชิ้นอย่างนี้เลย อ่ะครูตั๊กไปรับมีดก่อนมาละคนไปรับมีดเดินมาบอกฉันหั่นเอง
อืม
<laughs> ดีมากชอบ เบาๆคุณอย่าให้เนื้อเละอ่าอ่าเนี่ยชิ้นประมาณนี้แหละ
อืมแม่
นี่ครับ อืม เดี๋ยวผมจะไปหาน้ำแข็งนะใส่ถุงแล้ววางแล้วก็เอาเนื้อปลาวางข้างล่างให้มันเย็นอยู่ตลอด อ่า อ่ะ เดี๋ยวคุณหยุดตรงนั้นก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปทำน้ำจิ้มเดี๋ยวจะให้คุณตั๊กก็ได้เอาเอาชิ้นนี้หั่นอย่างนี้นะ ชิ้นนี้หั่นแบบนี้ให้มันมีแบบ ตรงนี้คือ
ต้องแบ่งครึ่งหรือเปล่า
ไม่ต้องเอางี้เลยยาวๆอย่างนี้เลยให้แบบประมาณประมาณนี้ อ่าประมาณครึ่งเซน
อืม
อ่านั่นแหละเพราะมันจะได้ติดไอ้ส่วนที่อร่อยคือส่วนที่เป็น เนี่ยนะมันจะกรุบๆตรงนี้นี่ตรงนี้จะเป็นส่วนที่อร่อย อ่ายาวๆไปเลยเป็นเส้นๆลวกจะได้ ตะเกียบคีบได้ ง่ายๆอ่า นี่ครับเพียโด
เยอะ เพลงอะไรดี
อยากร้องเพลงแล้วเหรอเอาเพลงอะไรเพียโดเพลงอะไร
อืม
เพลงอะไร
มามาเอาไม้แม่ไปติดไปอ่ะเดินมาเดินมามาถอดไม้ที่เสื้อแม่ไปติด
เชื่อแม่
เออ ถอดไม้อ่ะเอาไม้ไปติดนี่ไม้นี่ไปติด
อืม
เอาเพลงอะไรอ่ะโดเพลง
เพลงอะไรดี
อ่ะร้องเป็นกำลังใจให้แม่ เจ้าอยากร้องเพลงอะไร
ค่ะ
มี เอฟ ซี บอกว่าพี่โด
ฟ้าหมุน
พี่โดให้พี่โดร้องอ่าเพลงอะไรบอก
เพลงอะไรดี
เพลงอะไรครับ
หนึ่งสองหนึ่งสองตั้มเสียงคุยกวนวนมากับลม พี่ตะเอิญฟื้นระดม ค่ำคืนนื่นอ่อนใจเหงา คุยบันนวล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 ดาว
ถึงเจ้า
ฟังเสียงริมเลียมเขา ที่ยืมดาว
ไม่ว่า
ไม่วาง
น้อง
น้องดามาได้หน้าจ่าจรสู่กรุงเทพมหานคร รับรอนนี้ต่อจดหมายได้ละเมียนามาเดเดชาวไร่ ลืมรักเก่าเราไว้จินเนื้อได้นี่เนื้อลม
โอ
โอ้้เจ้ากลอยดาวน้อยบ้านนาอย่าบรอบยาเคยเป็นดารา สวยตม
เสร็จแล้ว
พี่คอยอื้มดึงน้องดาเดิมลืมลม อย่าลืมลม
อย่าลืม
น้องเอ๋ยเจ้าจมระวัง
ตอนนี้ผมจะมาทำเรียกว่าน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวแบบทุกทุกอย่างหนึ่งช้อนโต๊ะนะ ทุกอย่างหนึ่งช้อนโต๊ะจะมาผสมในนี้ เขาก็จะมีนี่ครับ ขิงซอยละเอียดละเอียดยิบนะฮะหนึ่งช้อนโต๊ะใส่ลงไป อ่า กระเทียมซอยละเอียดยิบเลยนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะใส่ลงไป นี่พริกขี้หนูซอยละเอียดยิบเลยนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะลงไป อ่าต่อมา น้ำตาลน้ำตาลน้ำตาลก็หนึ่งช้อนโต๊ะลงไป อ่า เต้าเจี้ยวเนี่ยน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวขาดเต้าเจี้ยวไม่ได้นะฮะ เต้าเจี้ยวเนี่ยหนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ลงไป โอ้ นะฮะแล้วก็ น้ำปลาน้ำปลาอย่างดีนะน้ำปลาดี หนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปน้ำปลาอย่างดี นี่หนึ่งช้อนโต๊ะใส่ลงไป สุดยังไม่สุดท้ายมะนาวมะนาว มะนาวก็หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะ แอบแอบ คนชอบเปรี้ยวแอบ อ่าหนึ่งช้อนโต๊ะใส่ลงไป และตามด้วยอย่างสุดท้ายน้ำ น้ำสะอาดนะฮะน้ำหรือน้ำต้มสุกนี่ผมใช้น้ำดื่ม พายนะพายพายพายวอเตอร์ นี่ ของบริษัทพี่เต้ นี่เท่านี้เองนะครับ นี่ครับได้ละ ถ้วยมันใหญ่ไปหรือเปล่า <laughs> ถ้วยมันใหญ่ไปหรือเปล่า นี่ ไม่ต้องชิมเลยตามสูตรนี้มันจะลงตัวแต่นี่ให้น้ำตาลทรายเขาละลายสักนิดหน่อยฮะนี่ครับผมเลย ระหว่างทำน้ำจิ้มเอาปลาไปเข้าช่องฟิตไว้ฮะ เพราะว่า ถ้าเกิด เอ่อเอาน้ำแข็งมารอมาเลยเดี๋ยวมันหกเลอะเทอะด้วยฮะ แล้วก็ ไม่ได้เยอะอะไรแล้วก็หัวปลาก็เหมือนกันฮะไปเข้าช่องฟิตไว้อ่า เพียโดพร้อมยัง
ครับ
อ่าพร้อมแล้ว นี่ครับนี่ครับเดี๋ยวเราเปิดฝา อ่า
ก็จะผ่าน
เดี๋ยวผมอ่าระหว่างนี้เดี๋ยวเอาเอาหัวลงไปรอไว้ก่อนมันจะได้สุก อ่า นี่ตรงนี้เนื้อเยอะฮะ ตรงนี้เนื้อเยอะ เอาหัวลงไปก่อนอ่าเอาไปแอบไว้ก่อนเดี๋ยวหัวสุกจะได้เอามาแทะได้ครับ
นม
เสร็จแล้วเดี๋ยวจะชิมตรงนี้ก่อนเลยที่ผมบอกว่าอร่อย นี่ฮะ ตรงนี้ที่เป็นท้องลากทรายเนี่ย มันอร่อยเพราะว่ามัน หนึบหนึบนะหนังก็จะหนาหนาแล้วก็ มันจะมีมันแทรกนะตรงเนี้ย จะมีมันมันของปลาจะอยู่ตรงเนี้ย นี่ครับ อืม แบบนี้เลย อ่าคุณตั๊กนั่งเลย อ่าเดี๋ยวคุณตั๊กจะปรุงให้โดโด้ใช่ไหมฮะ อันนี้มันอาจจะเป็นตามใจตามใจเราหน่อยนะเพื่อนๆครับ คือเราทำตามอย่างที่เรา ต้องการ ครูตั๊กจะออกแนวสุกี้ใช่ไหม <laughs> เห็นปรุงน้ำจิ้มสุกี้อันไหน present น้ำจิ้มครูตั๊กที่น้ำจิ้มของคุณอยู่ไหนยกมาโชว์เพื่อนๆหน่อย ของผมโชว์แล้วของครูตั๊กนี่ เรียกว่าน้ำจิ้มอะไรเนี่ย
ซีฟู้ด
ซีฟู้ด ปรุงตามรสชาติของคุณใช่ไหมทะเลาะกันอยู่เมื่อกี้ฮะมาให้ผมชิมผมบอกเพิ่มเปรี้ยว
น้ำจิ้มสุกี้
น้ำจิ้มสุกี้เต้าหู้ยี้เหรอ
ใช่
อ่ะพี่โดหิวยัง อ่าพี่โดกินสุอะไร สุกี้อ่ะครูตั๊กเห็ดใส่อะไรใส่ผมก็ปลาลวกไป ตกลงเป็นปลาจุ่มหรือสุกี้กันแน่
ทำให้โดโด้ไง
อ่าทำให้โดโด้ชามหนึ่งก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ท้องลากทรายผมหายไปไหน เดี๋ยวชิมนี่เป็นปฐมฤกษ์นี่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 สุกแล้วสุกง่ายครับเพื่อนๆฮะสุกง่ายอ่ะเดี๋ยวลงจานผมไปก่อนเดี๋ยวไปชิมกัน หลังจากเราจัดบ้านฮะเราก็ ฉลอง ฉลองการอยู่บ้านนานๆแล้วเราก็ได้มีโอกาสจัดบ้าน เป็นสิบปีนะใช่ไหมคุณ ที่เราทำงานทำงานไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะ ผมครูตั๊กโดโด้นี่ใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้นนะฮะ ทะเลาะกัน <laughs> พี่โด รอสุกี้นะอ่ะมาดูครับนี่ครับนี่ครับปลา นี่ตรงนี้เพื่อนๆ เด้งๆเนื้อเด้งๆปลาสดๆนะฮะ อืม นี่ น้ำจิ้มน้ำจิ้มทุกอย่างหนึ่งช้อนโต๊ะเดี๋ยวตัดกัน นี่ครับเพื่อนๆหนังหนังหนามากนะหนังหนึบๆเลยเนี่ย หนังเหนียวเหนียวเนี่ย แล้วสุกง่ายฮะ น้ำจิ้มนี่ลง อืม กินต่อหน้ากล้องให้สุภาพหน่อยเดี๋ยวหกหก น้ำลายสอ สด สดมาก ผมหาปลากระพงตัวใหญ่ฮะ ถ้าตัวเล็กไม่อร่อยตัวเล็กมาทำจุ่มมาทำอะไรหนังมันก็บาง อืม เผ็ด เผ็ดเข็มทองสุกง่ายกินก่อน ผมชอบ อืม โอ้น้ำจิ้ม เราทำเราต้องเชียร์ของเรา โดรอก่อนนะ รอก่อนนะ อืม ก็ได้ยินเสียงเคี้ยวไหมดูมันค่อยๆสุกนะ เราไปนั่งกินไม่ได้ครูตั๊กบ่นแล้วอยากกินสุกี้แล้วคุณอยากกินสุกี้แล้ว บอกว่าไปกินก็ไม่มีความสุขอ่ะเปิดคลิปให้ คุณดู มาสามคนนั่งคนละจุดใช่ไหมคุณ มาสามคนนั่งคนละจุด ฝึกให้ครูตั๊กเป็นตากล้องครับ ให้ถือกล้องนานๆอย่าให้กล้องสั่นนะ เดี๋ยวจะพิจารณาเปิดช่องให้อีกช่องหนึ่งในหัว หัวโอนเนื้อทั้งนั้นเลยนะ นี่ สุกง่ายสุกง่ายนี่นี่สุกแล้วจะสุกจนจะล้วนแล้วอ่ะคุณมาตามกล้องตามมา
จ้ะ
ต้องสอนตากล้องมือใหม่หน่อยฮะ ถึงต้องเบาๆนะนะอย่าให้กล้องสั่นนะอย่าให้ภาพสั่นนะ โดดีกว่า โดชิม โดชิมปลา คืออย่างเงี้ยสบายใจอย่างหนึ่งเพราะว่าก้างมันใหญ่ โดน้ำจิ้มอันไหนน้ำจิ้มไหนน้ำจิ้มอ่ะสุกี้อ่ะอ่ะเพราะว่าก้างมันใหญ่ฮะพอเราซื้อตัวใหญ่แล้วก้างใหญ่ แล้วก็
ระวังระวังนะลูก
อืม อย่างเงี้ยอร่อยไหม
ครับ
แม่ตักให้เดี๋ยวแม่ตัก
อร่อยไหม อืมเดี๋ยวเดี๋ยวทำเป็นถ้วยให้พี่โดโด้เลยได้กินเต็มที่
แน่นอน
คือทำเป็นชามให้โดโด้เลยครับเพราะว่าพี่โดโด้เนี่ยเวลาเขาทานเขาทานรวดเดียว คุณตักลวกปลาเลย เอาเอาแบบนี้เออแบบนี้มั่ง แต่ว่าหมูไงหมูที่อยู่อย่างนั้นน่ะโดเขาจะถนัดกินหมูเขาชอบกินหมูมากกว่า อืม นี่ครับ กินกันเต็มที่ไปเลยวันนี้ฉลองจัดบ้านใหม่ ครูตั๊กบอกปีที่แล้วก็กินสุกี้อยู่บ้านใช่ไหม กินสุกี้ นอกบ้านไม่ได้ วนวน เข้าอุ้ยในหัวปลาครับเพื่อนๆหัวปลาเนื้อหลุด นี่เลยครับ สุกแน่นอน ปลากระพงสุกง่ายฮะ หัวลวกมาแล้ว
พี่เอากระดูกใส่ตรงนี้แล้วลูก
อืม หัวปลา อืม ดูแล้วเนื้อเอาแกะเนื้อเนื้อ ปลา ปลาเอาผักด้วยเดี๋ยวควันหานี่มาอยู่ข้างล่างหมดเลย เห็ดเข็มทองของผม ส่วนพี่โดก็
ดูวุ้นเส้นหน่อย
ยังต้องหัดพี่โดอย่างหนึ่งกินแล้วอย่ากางแขน หัดให้กินแล้วหุบแขน หัดให้กินแล้วหุบแขน อืม เส้น อ่า เห็ดเข็มทอง
ไปตามพี
อืม ครูตั๊กปลาเป็นไงบ้าง
อืม
ปลาเป็นไง
อร่อยสด
นี่นี่ตรงคางนะฮะ ตรงคางเนื้อทั้งนั้นเลย นี่ไป อย่าให้ครูตั๊กกินกันนี้
มีอยู่นี่ไง
คางคางมาอร่อย อืม เลือกตรงนะตรง หัวมันใหญ่ฮะ ลงไปเลย น้ำเก๊กอวย ยูโรแป๊บเดียวอร่อยมากใช่ไหม ก็ คลิปที่ผ่านมา ยูโรร้องเพลง เพื่อนๆก็ถูกใจกันมากฮะ มีถามมาว่าคุณ
อืม
ที่คุณบอกว่าจะ ทำคลิปอะไรบอกถึงวิธีการสอนโดโด้ใช่ไหมมี เอฟ ซี ถามมาใช่ไหม
ใช่
อืม คือที่ถามว่าโดโด้ทำไมร้องเก่งจำเนื้อเพลงได้ยังไงสอนยังไงไม่ไม่เคยสอนนะ
สอนตั้งแต่เด็ก
พวกเราไม่เคยสอนเพราะว่าโดโด้เขา สิ่งที่เขาชอบที่สุดในชีวิตเขาอะพูดได้เลยว่า คือการฟังเพลงการร้องเพลง
ๆอร่อยไหม
วัยเนี้ย เรียกว่าวัยรุ่นนะโดโด้เท่าไหร่ ยี่สิบกว่าแล้วฮะ
ยี่สิบเก้า
วัยรุ่นแล้ว แต่ถ้าวัยเนี้ยจะไปกับเพื่อนแล้วนะแต่นี่อยู่กับพ่อแม่ตลอดแล้วก็ ไม่เห็นเขาอยากหาเพื่อน มีใครมาคุยหรือมีเพื่อน มาเขาก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่แต่เขาอยู่คนเดียวเปิดเพลงเขาฟังเขาก็กด YouTube เนี่ยฮะ หาเพลงฟังเพลงเขาก็อยู่ได้ บางทีผมประชุมหลายๆชั่วโมงให้เขานั่งรอ เปิดเพลงให้เขาฟังเขาก็อยู่เขาได้ฮะ
พี่โดกุ้งไหม
อืม
กุ้งนะเดี๋ยวแม่เอาลวกกุ้งให้
พอนั้นเขาฟัง ฟังเพลง แล้วเขาก็ร้อง ก็เห็นเขาร้องเขาก็
พี่โด
ไม่ค่อมจังหวะอะไรเนาะ
ไม่ใช่พี่โดเคยใครเป็นคนฝึกสอนก็แม่นี่แหละไปฝึกไอ้แข่งขัน
อืม อืม อ่ะคุณว่ามา
ไอ้มหกรรมไอ้ มหกรรมการศึกษาทางด้านไอ้ การประกวดร้องเพลงของเด็กพิเศษนะคะ
คืออย่างนี้
โดโดก็ได้รับรางวัลที่หนึ่ง
ตอนโดโด้อยู่ในท้องอ่ะ คุณสอนเด็กใช่ไหม
เออคุณแม่สอน
อ่ะคุณพูดเองเล่าเองตอนโดโด้อยู่ในท้อง
ตอน ตอนคุณแม่อยู่ในท้องคุณแม่ก็พาเด็กไปแข่งขันชิงถ้วยพระราชทาน
เพื่อ
อืม
ของ
พระราชทาน
อ่าของรัชกาลที่เก้านะคะ
อืม
ก็ได้มาถ้วยพระราชทานระดับประเทศนะคะ
อืมชนะ
พระราชทาน
ชนะเลิศมา
ใช่ไหม ตอนนั้นโดโด้อยู่ในท้อง
โดยอยู่ในท้องประมาณสัก สามเดือนมั้ง ท้องค่ะ พี่ดอกครับ
นะนั่นแหละแล้วในช่วงนั้นก็คือซ้อมซ้อมเด็กนักเรียน
ซ้อมร้อง อ่า
ซ้อมร้องเพลงโดโด้ก็ได้ฟังเพลงมาตลอด
เขาไม่มีเพลงเลือก
แต่ถ้าเรียกว่า โดโด้ความเป็นมาไงก็นี่แหละ
แล้วก็โดโด้ก็ไปแข่งเป็นตัวแทนของโรงเรียนระดับไอ้มัธยม ได้รับรางวัลที่หนึ่งของเด็กที่อะไร
พิเศษค่ะสามชาคาราบาว
อ่าเด็กพิเศษ อืม
อืม อืม
น่าจะลวกเส้นให้นะ
บอกจะร้องเพลงสามชาคาราบาว
สามชาคาราบาว
มันยังไม่ร้องกินให้เสร็จก่อน
กินให้เสร็จก่อนครับ
เนี่ยท้องลากทราย ท้องลากทราย ลวกไว้ลวกเอาไว้ ให้พี่โดโด้ มีปูอัดด้วยนะฮะครูตั๊กซื้อมา ครูตั๊กชอบกินปูอัด
ของแท้นะ
แต่ไม่มีวาซาบิ
อืม
จิ้มของครูตั๊ก
อ่ะพี่โจ้
อืม
พี่โจ้ครับเดี๋ยวก่อนนะแม่แม่เอาลวกเส้นให้ ค่อย
ระหว่างรอปลา อันนี้อโดปลาเนี่ยปลา
ให้เขากินลูก
น้ำจิ้มครูตั๊ก
สามคนนะ
อืม
น้ำจิ้มครูตั๊กเผ็ดดีอ่ะ พริกอีสานพริกอ่าแดงจินดานะฮะครูตั๊กก็ใช้
พริกขี้หนูด้วย
พริกขี้หนูด้วย อืม เสียดายเนี่ยถ้าไม่ใช่ช่วงนี้นะ ต้องมีคุณยุ้ยคุณตู่ละ เอฟ ซี คิดถึงไหมฮะคิดถึงคุณยุ้ยคุณตู่ไหม
อันนี้
นี่นี่ท้องยักษ์ลากทรายเนี่ยมัน มันจะติดมัน ลวกทีเดียวเลยสามชิ้นพ่อแม่ลูก กลับตรงหัว กลับกัน ก็ไปไหนไม่ได้ครับเพื่อนๆอ่ะคุณตั๊กคางปลา มีแต่เนื้อมีกระดูกแต่มันชิ้นใหญ่หน่อย เขี่ยช้อน ซ่อมเขี่ยเอา
ด้วยนะ
เป็นไง อร่อยไหม
อะไรลูก เราจะเอาอะไรครับ เราจะเอาอะไรบอกสิ
เอาอะไรด้วยอยากได้อะไร
เราจะเอาอะไร เราจะเอาอะไร นั่งพักก่อนลูก
เอาอะไรอิ่มยัง
อะไรแล้ว
อิ่มแล้วเหรอ
เลย
อ่าอิ่มแล้วนั่งอิ่มแล้วก็นั่งพัก
นั่งพักก่อนนั่งพักเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งตรงนี้แหละนั่งตรงนี้เดี๋ยว
นั่งพัก
อืม
นั่งพัก
เอาน้ำแข็งให้พ่อหน่อย
พ่อนอน
น้ำแข็งใส่แก้วพ่อหน่อยอ่ะโดโดแข็งใส่แก้ว น้ำเค้กฮวย
ไม่
ปูอัดเข้าเข้ากับน้ำจิ้มครูตั๊กอ่ะ เผ็ด หอมพริก เอานี่ครับเห็ดเข็มทอง ขอบคุณครับ
โอครับเดี๋ยวแม่ทำให้นี่ให้แม่
เจ้าอะไร
นั่งตรงโน้นไปเดี๋ยวแม่ทำให้
นี่ซี่โครงหมู ซี่โครงหมูฮะ ซี่โครงหมูมาจิ้มกับน้ำจิ้มสุกี้ ก็เพื่อนๆลองทำดูนะฮะ อยู่บ้านตอนนี้ เรา ไปไหนกันไม่ได้ ต้องมีวินัยในการ ปฏิบัติตน นะครับในช่วงนี้ ก็
คิดได้ พ้นก่อน
อาจจะเป็นไอเดียให้เพื่อนๆนะฮะ เราไปไหนไม่ได้อาจจะ ย้อนยุคนะ โควิดงวดนี้ก็ ทำให้เราย้อนยุคไปถึงสมัยเก่าๆ สมัยก่อนก็ ทุกคน รุ่นพ่อรุ่นแม่ผมนะตกเย็นเนี่ยทุกคนก็ต้องกลับบ้าน มานั่งทานข้าวพร้อมกันตอนเย็น
พ่อครับ
นะครับ ใช่ไหมคุณสมัยคุณก็ ทุกคน ที่จริงในเรื่องของครอบครัวเนี่ยตกเย็นเนี่ยทุกคนก็ต้องกลับมาพร้อมกันให้ทันเวลาทานข้าวแล้วก็มาทานข้าวเย็นพร้อมกันเหมือนแบบเหมือนแบบนี้ นะฮะ ก็ อาจจะธรรมชาติอาจจะทำให้เรา ทำให้เรา ได้ อะไร new normal ไม่ใช่ new normal ย้อนอดีตอ่ะจะใช้คำว่าอะไร ย้อนอดีตไป ในการปฏิบัติตนแบบรุ่นรุ่นคุณพ่อคุณแม่เรานะตกเย็นทานข้าวด้วยกัน นะ อร่อยนะคุณตั๊กอร่อยเนาะ อร่อยแล้วก็มีความสุขฮะทานข้าวด้วยกัน งั้นเดี๋ยวผมทานกันต่อให้อร่อยครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวก็จะเปิดเพลงตอนนี้เปิดเพลงไม่ได้เปิดเพลงฟังกันกินกันไปเรื่อยๆเดี๋ยวโดจะกินอีกหรือจะกินขนมมีไอติมก็เดี๋ยวให้เขานั่งหายร้อนตรงนั้นแล้วก็มากิน
นั่งพักก่อนนะ
เจอกันคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆครับถ้าชอบฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นคลิปธรรมดาธรรมดาบ้านๆครับแต่ว่า ให้เห็นเรียวๆอย่างเงี้ยครับไม่ไม่ไม่มีการปรุงแต่งไม่ได้จัดฉากอะไร คุณโอเคนะเจอกันคลิปต่อไปครับเพื่อนๆครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะจะทานเผื่อนะคะ
ครับ
เอฟ ซี สวัสดีค่ะ
โดครับสวัสดีครับ ครับ